ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่เกาหลีกันนะเราอยู่ที่คยองจูนะคะเดี๋ยววันนี้จะพามาดูวัดนะคะเออไม่ใช่มาดูวัดสิมาเที่ยววัดเนาะ วัดพุลกุกซานะคะใครเคยดูซอนต็อกบ้างเปล่า นั่นเลยค่ะวัดที่ในสมัยชินลานะคะเดี๋ยวเราจะพาเขาเดินขึ้นมานะคะไม่ต้องไปเราต้องไปซื้อตั๋วนะ ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเข้าไปที่วัด ไม่ได้มานานมากแล้วไม่รู้ว่าค่าตั๋วตอนนี้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวตามไปเลยนะคะ ขายตั๋วอยู่ข้างหน้านี้นะคะ อ้าว ลงไปเรื่อยๆนะคะ ดอกแมกโนเลียนะทุกคน ป้ายหน้าวัด ตามนี้เลยค่ะ นะคะ โอ้เสียดายมากเลยอ่ะซากุระยังไม่บานเลยนะคะ มาเร็วไปนิดนึงเนาะ นี่นะคะทุกคนอยู่ข้างหน้านะ วัด เห็นไหมคะ ก็จะมีกรุ๊ปทัวร์ แล้วเราพาไปดูข้างในกันเนาะ แต่ตอนนี้หาที่ถ่ายรูปก่อน <coughs> นะคะ ต้องไปหามุมเนาะ คนก็จะเยอะๆหน่อยนะคะนะ ตรงโน้นข้างหลัง เป็นวัดที่ตั้งแต่สมัยชินลาถ้าใครได้ดูเรื่องซอนต็อกกันนะคะ อันนี้แหละสมัยนั้นแหละ ประวัติศาสตร์ไม่แน่นนะทุกคน เห็นไหมคะ ข้างหลังนี่ก็เป็นแมกโนเลียเดี๋ยวเราไปดูแมกโนเลียกันเนาะแล้วเราค่อยมาถ่ายตรงนี้คนเยอะ นะทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยนั่งรถนานมากเลยนะกว่าจะมาถึงอะ นี่นะคะ เราสามารถเข้าไปดูข้างในได้นะ นี่บรรยากาศโดยรวม ไม่รู้วันนี้จะได้ไปสักกี่ที่นะออกจากบ้านสายวันนี้ นี่นะคะดูความเก่าแก่ของสถาปัตยกรรมนะคะ เก่ามากทุกคน แล้วก็มีนี่นะคะ ทีนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเขาขึ้นเนี่ยโบราณสถานของเกาหลีนะคะ จะมีสองจะมีสองอันนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมย้อนแสงจะ นี่นะคะข้างในก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ไม้เก่ามากเลยทุกคน นะแล้วก็โน่นฝั่งโน้นแมกโนเลีย